สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่ป้าป้ามีเพื่อนใหม่จะมาแนะนำให้เด็กๆ ได้รู้จัก นั่นเสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้ว เสียงของเจ้าลิงน้อยนั่นเอง ลิงเนี่ยเป็นสัตว์สุดแสนจะขี้เล่น ขี้สงสัย แล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะ ดูสิ พวกมันชอบปีนต้นไม้ กระโดดโหนเถาวัลย์แล้วก็ค้นหากล้วยอร่อยๆกินด้วยนะ วันนี้เราจะไปสนุกกันกับเพลงลิงสุดมัน ที่ทั้งร้องทั้งเต้น พร้อมเสียงลิงจริงๆกันเลย เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ มาทำเสียงลิงด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม อุ๊อะ อุ๊อะ อุ๊อา ไปฟังเพลงกันเลยยู
เจี๊ยก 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 เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยก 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 มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยก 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 ลิงน้อยวิ่งวนหัวเราะเสียงดัง เจี๊ยก เจี๊ยก เด็กๆ สุขใจจริงๆ ร้องเพลงด้วยกัน เจี๊ยก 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 เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยก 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 มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยก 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 ลิงน้อยวิ่งวนหัวเราะเสียงดัง เจี๊ยก เจี๊ยก เด็กๆ สุขใจจริงๆ ร้องเพลงด้วยกัน เจี๊ยก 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 เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยก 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 มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยก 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 ลิงน้อยมันวนหัวเราะเสียงดัง เจี๊ยก เจี๊ยก เด็กเด็กสุขใจจริงๆ ร้องเพลงด้วยกัน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยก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 ลิงน้อยมันบ่นหัวเราะเสียงดัง เจี๊ยกเจี๊ยกเด็กเด็กสุขใจจริงๆ ร้องเพลงด้วยกัน
ว้าวว้าวว้าว สนุกไหมเด็กๆ เพลงลิงของเราน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ จิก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  รู้ไหมว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก พวกมันอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ๆ ชอบปีนต้นไม้โหนเถาวัลย์แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆ ทั้งวันเลย เหมือนในเพลงเลยใช่ไหมคะ ลิงบางตัวอยู่ในป่า บางตัวอยู่บนภูเขา และบางตัวก็อยู่ในสวนสัตว์ด้วยนะ เด็กๆ รู้ไหมว่า ลิงยังสามารถใช้มือหยิบของ ใช้หางเกี่ยวกิ่งไม้ แล้วก็บางตัวชอบกินกล้วยมากๆ เลย กล้วยเป็นของโปรดของลิงเลยนะ ถ้าใครชอบลิง อย่าลืมวาดรูปลิงน่ารักน่ารักส่งมาให้พวกเราดูได้นะ หรือจะเลียนเสียงลิงว่าอุ๊กอุ๊กอะอะก็ได้นะ แล้วถ้าอยากฟังเพลงลิงอีกแล้วก็กดติดตามช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่ในเพลงสนุกๆ ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย